เลย
สุกี้ค่ะเพื่อนๆสุกี้หม้อใหญ่เลยจ้า เมื่อคืนน้องบีมก็พาแม่ผึ้งกินไปแล้วหนึ่งรอบ พอเช้ามาน้องบีมบอกว่าแม่กินอีกโอเคจัดไปเมื่อคืนน้องบีมเป็นคนต้ม <laughs> เขาเป็นคนไหนถ่ายคลิปเนาะ แต่ตอนนี้แม่ผึ้งเป็นคนทำนะคะก็ ง่ายง่ายๆเลยจ้ะ ต้มรวมกันแบบนี้แล้วก็ราดน้ำจิ้มสุกี้เลยนะ ไม่ยุ่งไม่ยากนะคะเพื่อนๆต้มผักให้สุกนะไปเปื่อยนะจะได้แบบ ย่อยดีนะคะระบายดีๆหน่อย แม่ผึ้งชอบกินผักนะคะ มีฮอทดอกมีหมึก วงมีหมึกเกษตรนะคะโปรตีนเกษตรแล้วก็มีเนื้อหมูมีกุ้ง มีกุ้งด้วยนะ แล้วก็มีปลาดอลลี่ เละหมดเลยปลาดอลลี่แม่ผึ้งชอบปลาดอลลี่นะคะเพื่อน สดน้ำร้อนๆนะคะวันนี้วันที่สิบหกนะคะสิบหก กรกฎาคมสองห้าหกสี่นะคะวันหวยออกจ้า ได้เลขตัวไหนเนาะ ซื้อบทถึงจากเธอจ้าเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่ไข่นะคะ ไม่มีไข่มีแต่วุ้นเส้น ผักนะคะ ผักไอ้คะน้าฮ่องเต้นะคะเออไม่ใช่กวางตงฮ่องเต้โอ้พูดผิด สดน้ำร้อนๆนะคะกินกันหมด ครอบครัวเลยทั้งหลานทั้งพี่สะใภ้นะคะเดี๋ยวจะเรียกมาหมดเลยเนาะ เป็นหม้อเลยจ้า มาค่ะเพื่อนๆมาซดสุกี้ร้อนๆด้วยกันกับแม่ผึ้งจ้า เสร็จแล้วเราก็จะไปถ่ายคลิปกัน นอกบ้านนะคะใกล้ๆเนาะ บ๊ายบาย